สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับน้องหมวยนะคะ หรือว่าน้องหมวยรวยสล็อตอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ น้องหมวยก็จะพาทุกคนนะคะ มาเล่นเกมกับหมวยอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยหมวยฝากไว้ก่อนนะคะ หมวยเล่นกับค่าย Betflixtoys นะคะ www.betflixtoy.com นะจ๊ะทุกคน อย่าลืมนะหมวยพูดทุกคลิปนะคะ อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันนะทุกคน เกมวันนี้นะคะอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมเลยจ้า ซึ่งชื่อเกมก็คือ Immortal นะคะทุกคนกดเข้ามานะในค่ายโจ๊กเกอร์นะคะ แล้วเลื่อนลงมานะทุกคนก็จะเจอเกมนี้นะคะ เป็นตัวละครผู้หญิงนะ มาเราไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ทุกคนเห็นไหมตัวเกมของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่ากันก่อนว่าเราจะ bet ที่เท่าไหร่นะทุกคน ซึ่งทุกคลิปนะคะหมวยจะ bet ครั้งละ60 บาทนะคะหลักสิบเท่านั้นทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากจะ bet ทีละน้อยๆหรือมากกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะคนมาหมวยขอตั้ง auto ก่อนนะจ๊ะ เราเริ่มกันเลย เกมวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคนคือเขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะ ตัวเกมภาพสวยมากทุกคน นี่เรา win ไป600นะทุกคน มาถึงเราก็ big win แล้วนะจ๊ะ612 บาททุกคน งงไหมหมวยก็งงนะ เอาสิ มาถึงมันก็ปังเลยแม่ ทุกคน เราได้อีก300นะทุกคน แป๊บเดียวทุกคนหมวยได้ไปประมาณ900กว่าบาทแล้วนะทุกคนสำหรับเกมวันนี้นะเราเพิ่งเริ่มได้ไม่ถึง1 นาทีเลยมั้ง ตัวเกมนะคะหมวยก็ไม่อยากจะอธิบายเยอะแล้วนะทุกคนของค่ายโจ๊กเกอร์เขาก็จะบอกละเอียดเยอะอยู่แล้วนะทุกคน เอาเป็นว่าใครที่ชอบเล่นนะคะ แบบสัญลักษณ์ไม่ได้เยอะมากบอกรายละเอียดชัดเจนว่าเราจะได้ เท่าไหร่คุณเท่าไหร่ก็แนะนำเลยนะจ๊ะค่ายโจ๊กเกอร์เขาทำมาดีมากคุณ เกมเลือกเล่นเยอะมากจริงๆนะหมวยจะพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อย่ารอช้านะคน เข้ามาลองกันเลยดีกว่า หมวยได้สัญลักษณ์ไปตัวอักษรอาจจะได้ไม่เยอะมากทุกคนแต่เมื่อกี้ที่หมวยได้ big win นะก็คือหมวยได้ตัวละครที่เป็นตัวเอกของเขานะคะ คือตัวผู้หญิงนะถือธนู แบบนั้นคือเราจะได้เยอะมากๆนะทุกคน วายของเขานะคะก็จะเป็นตัวมังกรพ่นไฟนะทุกคนถ้าเราได้วายเยอะนะมันก็จะคูณมูลค่าไปสูงกว่าเดิมอีก บอกเลยว่าวันนี้หมวยรู้สึกว่ามันมีลุ้นทุกคนมีลุ้นมากๆ คือฉันลุ้นมากทุกคนเพราะว่าเราดูได้ตัวละครที่เป็นแบบผู้หญิงผู้ชายนักรบอะไรเยอะจริงๆก็คือฉันลุ้นทุกครั้งเลยทุกคน เราได้ตัวอักษรนะคะทุกคน ตัวอักษรเขาก็จะได้มีไม่เยอะนะทุกคนก็จะมี ตัว A ตัว K ตัว T ตัว J ทุกคน F ฉันได้เมกะวินทุกคนเมกะวินฉันบอกแล้วว่าฉันมาพร้อมดวงนะทุกคน 2,500 บาทจุกจุกทุกคนจุกจริงปวดท้องไปหมดแล้วความจุกนี้นะทุกคนเอาสิ ฉันยังไม่ได้ถึง5 นาทีฉันได้มาประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วทุกคน น้องหมวยนี่มันปังจริงๆเลยเด้อ ทุกคนแล้วเขาก็จะมีตัวกลมๆขวามือเห็นไหมที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะทุกคน ก็จะเป็นแบบเหมือนลุ้นเป็ดแจ็คพอตทุกคนแจ็คพอต มันปังได้มากกว่านี้อีกไหมเราลองดูนะทุกคน ใครที่เล่นอยู่แล้วรู้สึกแบบคันๆอยากจะตามมาเล่นก็อย่าลืมนะคะ www.betflixtoy ทุกคน Betflixtoys นะจ๊ะ ค่ายโจ๊กเกอร์นะคะเกม Immortals นี่ฉันเหมือนได้วายทุกคน โอ้ my god ฉันได้มาอีก252 บาทนะ โอ้โห ใครที่เล่นอยู่นะคะหมวยว่าอดใจไม่ไหว ต้องตามหมวยบ้างแหละ ต้องมีคนแบบ ต้องลองเองใช่ไหมล่ะ อย่าลืมนะทุกคน เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ มันปังเด้อ แล้วก็หมวยฝากไว้อีกเรื่องนะทุกคน ถ้าใครนะคะอยากจะ bet ทีละ20 10 บาทเนี้ยเขาก็มีตั้งค่าให้นะ ต่ำสุดคือมีเยอะจริงๆนะทุกคนแบบ เราสามารถแบบปรับให้ได้ เล่นได้แบบครั้งละน้อยๆใช่ไหมทุกคนอยู่ที่เราชอบเลยเราเลือกว่าเราอยากจะ bet เท่าไหร่นะคะทุกคนที่เคล็ดลับอะไรนะหมวยก็มีไม่เยอะนะทุกคนหมวยก็จะชอบแบบตั้ง auto ตั้งจำนวนเท่านี้แล้วก็แบบนั่งลุ้นไปนะทุกคน นี่ ฉันได้วายนะคะ ได้มา198 บาททุกคน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้หมวยจะขอลาไปก่อนนะคะหมวยจะไปนั่งลุ้นเอาเองนี้แบบ แซ่บคนเดียวทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้หมวยขอลาไปก่อนนะคะ หน้านะคะหมวยจะพาไปเล่นเกมไหนอีกโบนัสเป็นไหนอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมก็อย่าลืมค่ะ มาเล่นกับ Betflixtoys นะคะ เล่นกับน้องหมวยนะคะ มีแต่ปังเท่านั้น โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย